สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะครับ คือผลการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา คือผลจากสถาบัน ไอ เอ็ม ดี เนี่ยบอกว่าอันดับเราดีขึ้นถึง ห้า อันดับเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบห้า ของโลก แล้วก็เป็นอันดับ สอง ในอาเซียนด้วย
ครับ ซึ่งถ้าเรามองแค่ตัวเลขตรงนี้เนี่ย มันก็ดูเหมือนเป็นข่าวดีมากๆเลยนะ แต่เอ่อผมว่าเบื้องหลังตัวเลขสวยๆนี้มันมีอะไรที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ไม่น้อยเลย
จริงด้วยค่ะ ตัวเลขภาพรวมมันก็เหมือนเกรดเฉลี่ยของนักเรียนนะคะที่บอกว่าผลการเรียนโดยรวมดีขึ้น แต่ถ้าอยากรู้จริง ๆ ว่าเก่งวิชาไหน หรือต้องไปปรับปรุงวิชาไหน ก็ต้องไปดูคะแนนรายวิชา
อ๋อ ครับ
ซึ่งวันนี้เราจะมาทำแบบนั้นกันค่ะ โดยจะเจาะลึกเข้าไปในเอกสารสำคัญชิ้นหนึ่ง ก็คือแผนปฏิบัติการด้านการค้าแห่งชาติ พศ สองห้าหกแปด-สองห้าเจ็ดศูนย์
ครับผม
เป็นเอกสารที่จัดทำโดยสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า เพื่อให้เห็นภาพเลยว่าประเทศไทยมองจุดแข็ง จุดอ่อน และความท้าทายของตัวเองยังไง แล้วก็กำลังจะวางหมากเกมการค้าสำหรับอนาคตในอีก สาม ปีข้างหน้าไว้อย่างไร
งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ ก็คือการทำความเข้าใจสถานการณ์การค้าปัจจุบันของไทย ความท้าทายเชิงโครงสร้างที่เรากำลังเจออยู่ แล้วก็ทิศทางที่ประเทศกำลังจะมุ่งไปข้างหน้า คือนี่ไม่ใช่แค่การมานั่งอ่านรายงานของรัฐบาลกันเฉยๆนะครับ แต่เหมือนเรากำลังมาช่วยกันถอดรหัสพิมพ์เขียวอนาคตเศรษฐกิจของไทยเลย เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมที่ดีขึ้นอย่างที่ว่ากันไปตอนต้นก่อนเลย แต่อยากให้ช่วยเจาะลึกลงไปอีกนิดได้ไหมครับว่า แม้อันดับโดยรวมจะดีขึ้น แต่ในรายละเอียดแล้วเนี่ย มีด้านไหนที่ยังเป็นจุดอ่อนสำคัญที่คอยฉุดรั้งเราอยู่บ้าง
ได้เลยค่ะ คือถึงแม้ภาพรวมจะดูดีขึ้นนะคะ แต่พอไปดูในแผนเนี่ย จะเห็นจุดที่น่ากังวลอยู่ โดยเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐานที่เราอยู่อันดับ สี่สิบสาม ของโลก
สี่สิบสาม ก็ถือว่ายังไม่สูงเท่าไหร่
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าเป็นห่วงกว่าคือ คะแนนในหมวดย่อยอย่างด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เราอยู่อันดับที่ ห้าสิบห้า ส่วนด้านการศึกษาเราอยู่ที่ ห้าสิบสี่
โห อันดับค่อนข้างต่ำเลยนะครับ
ค่ะ ซึ่งปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้มันส่งผลโดยตรงเลยนะคะ ต่อความสามารถในการดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ที่เขาต้องการทั้งเทคโนโลยี แล้วก็บุคลากรที่มีทักษะสูง
ฟังแล้วเหมือนกับว่าตัวบ้านภายนอกอาจจะดูสวยขึ้น แต่เสาหลักบางต้นของเราเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงพอ ซึ่งในแผนเองก็ชี้ให้เห็นชัดขึ้นไปอีก ด้วยการระบุถึงปัญหาเชิงโครงสร้าง หก ประการ ที่เป็นความท้าทายใหญ่ของการค้าไทยเอาไว้ ข้อแรกที่เขาพูดถึงเลยก็คือ การส่งออกของเราโตช้ากว่าเพื่อนบ้าน
ๆ อืม
คือส่วนแบ่งตลาดสินค้าไทยในตลาดโลกเนี่ยแทบจะนิ่งสนิทมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ อยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
แล้วปัญหาที่ สอง ก็เหมือนจะตามมาติดๆเลยค่ะ คือเรื่องการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ เอฟ ดี ไอ ที่ต่ำกว่าคู่แข่ง
เรื่องนี้น่าเป็นห่วงยังไงครับ
น่าเป็นห่วงมากค่ะ เหมือนกับว่าเพื่อนบ้านเรากำลังจัดปาร์ตี้ใหญ่ มีคนเอาเงินมาลงทุนกันคึกคัก แต่บ้านเรากลับเงียบ แถมยังมีคนเอาเงินออกไปสวนทางกับเขาอีก คือตัวเลขมันฟ้องชัดมากเลยค่ะว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอฟ ดี ไอ ของไทยลดลงไป สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ลดไปเกือบหนึ่งในสาม
ใช่ค่ะ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของอาเซียนกลับโตขึ้น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โห สวนทางกันอย่างชัดเจนเลย แล้วข้อสามล่ะครับ
ข้อ สาม คือ ภาคการผลิตของเราปรับตัวไม่ทันโลกค่ะ โดยเฉพาะเทรนด์ของ supply chain ที่มันสั้นลง แล้วก็เน้นในระดับภูมิภาคมากขึ้น แต่เรายังยึดติดกับโมเดลแบบเดิมๆอยู่
พอฟังมา สาม ข้อชักจะเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะครับ ว่าเรากำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ แล้วอีก สาม ข้อที่เหลือล่ะครับ
อีก สาม ข้อที่เหลือก็หนักไม่แพ้กันเลยค่ะ ข้อ สี่ คือ สังคมสูงวัยและการขาดแคลนแรงงาน
อืม เรื่องใหญ่เลย
ใหญ่มากค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแรกเลยนะคะ ที่จำนวนแรงงานที่เข้ามาใหม่ในระบบ มีน้อยกว่าจำนวนแรงงานที่ออกจากระบบไป
ครับ
ข้อ ห้า เรายังใช้เทคโนโลยีน้อยในการสร้างมูลค่าเพิ่ม เพราะว่าการลงทุนด้านวิจัยและพัฒนายังไม่มากพอ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ หก คือ การปรับตัวด้านสิ่งแวดล้อมที่ยังช้าทำให้เรารับมือมาตรการทางการค้าใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมได้ไม่ทันท่วงทีค่ะ
พอฟังครบทั้ง หก ข้อแล้ว มันเหมือนกับว่าปัญหาใหญ่ของไทยสรุปได้ในสองคำเลยนะครับ คือคนแก่กับของเก่า
<laughs> เป็นการสรุปที่เห็นภาพมากค่ะ
คือเรากำลังเจอปัญหาสังคมสูงวัยที่ขาดแรงงานใหม่ๆ พร้อมๆ กับภาคการผลิตและเทคโนโลยีที่เริ่มจะตกรุ่นไม่ทันโลก นี่คือโจทย์ใหญ่ สอง ข้อที่ทุกอย่างมันวนกลับมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วในแผนก็เชื่อมโยงปัญหาคนแก่ของเก่านี้เข้ากับสถานการณ์โลกด้วย ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐกับจีน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ทั้งหมดนี้คือแรงกดดันมหาศาลที่บีบให้ไทยต้องปรับตัว และแผนฉบับนี้ก็คือความพยายามที่จะตอบสนองต่อแรงกดดันเหล่านั้น
แต่ในวิกฤตก็มีโอกาส
ถูกต้องค่ะ แผนก็ยังชี้ให้เห็นว่าความเป็นกลางของไทยอาจทำให้เราได้รับอานิสงส์จากการเบี่ยงเบนทางการค้า หรือ trade diversion ที่เกิดจากความขัดแย้งของขั้วมหาอำนาจได้เหมือนกัน
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกในแต่ละสาขากันบ้างดีกว่า เริ่มจากภาคเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตรก่อนเลย ซึ่งเป็นภาคส่วนที่สำคัญมาก ๆ เพราะเกี่ยวข้องกับประชากรเกือบครึ่งประเทศเลยนะ คือ สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ค่ะ
แต่ที่น่าแปลกใจคือ การเติบโตเฉลี่ยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมากลับต่ำมาก อยู่ที่เพียง จุดหกเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ เป็นภาคส่วนที่ใหญ่แต่เติบโตช้า ซึ่งในแผนได้ชี้ให้เห็นความท้าทายที่น่าสนใจหลายอย่างเลย ประเด็นแรกคือต้นทุนการผลิตสูง
สูงเพราะอะไรครับ
เพราะเราต้องนำเข้าปัจจัยการผลิตเยอะมาก โดยเฉพาะปุ๋ยเคมีค่ะ สอง คือตลาดส่งออกของเรามันกระจุกตัวเกินไป เราพึ่งพาแค่ไม่กี่ตลาดหลักอย่างจีน สหรัฐ แล้วก็ญี่ปุ่น
พอตลาดพวกนี้มีปัญหาก็กระทบเราหนักเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็เชื่อมกับความท้าทายข้อที่ สาม คือ การแข่งขันที่รุนแรงขึ้น อย่างทุเรียนในตลาดจีนที่เคยเป็นของเราเกือบทั้งหมด ตอนนี้ก็มีคู่แข่งจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาแย่งส่วนแบ่งไปแล้ว
อืม
และสุดท้ายคือเกษตรกรยังขาดองค์ความรู้ในการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาปรับใช้ ซึ่งมันยังไม่ทั่วถึงเท่าที่ควรค่ะ
ปัญหาเรื่องต้นทุนสูงกับการขาดความรู้เรื่องเทคโนโลยีนี้ ผมเดาว่าน่าจะกระทบเกษตรกรรายย่อยหรือ เอส เอ็ม อี ภาคเกษตรหนักที่สุดเลยใช่ไหมครับ
กระทบเต็มๆเลยค่ะ
ครับ ซึ่งปัญหาเรื่องการพึ่งพาตลาดต่างประเทศ ไม่กี่แห่งที่เราเห็นในภาคเกษตร จริง ๆ แล้วมันก็สะท้อนภาพมาถึงภาคอุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าปัญหาของอุตสาหกรรมจะซับซ้อนกว่า เพราะมีเรื่องของเทคโนโลยีกับกฎเกณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อมโลกเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญด้วย
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ ในแผนให้ข้อมูลเลยว่าแค่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคอุตสาหกรรมปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง เจ็ดสิบหกจุดห้า ล้านตัน เพิ่มขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้า
เพิ่มขึ้นเยอะมาก
ค่ะ ทำให้อุตสาหกรรมหนักอย่างปูนซีเมนต์และเหล็กมีความเสี่ยงสูงมากที่จะโดนมาตรการภาษีคาร์บอนในอนาคต ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็อยู่ในกรอบที่เรียกว่า อี เอส จี ที่ตอนนี้กลายเป็นเหมือนใบรับรองคุณภาพของธุรกิจไปแล้ว ถ้าทำไม่ดีก็ค้าขายกับใครลำบากค่ะ
นอกจากเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังมีปัญหาอะไรอีกไหมครับสำหรับภาคอุตสาหกรรม
ยังมีอีก สอง เรื่องใหญ่ ๆ ค่ะ คือการพึ่งพากันนำเข้าวัตถุดิบที่สูงมากในบางอุตสาหกรรม อย่างเช่น อุปกรณ์วิทยุและโทรทัศน์เนี่ย มีสัดส่วนต้นทุนวัตถุดิบนำเข้าสูงถึง เจ็ดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์เลย
โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ โครงสร้างการส่งออกของเราที่ยังกระจุกตัวในกลุ่มสินค้าเทคโนโลยีระดับกลาง และเราเป็นเพียงผู้ประกอบสินค้าไม่ใช่เจ้าของเทคโนโลยี
คำว่าผู้ประกอบสินค้าไม่ใช่เจ้าของเทคโนโลยีนี่น่าสนใจมากเลยครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
มันก็เหมือนกับเอ่อเรารับจ้างทำอาหารในครัวหรูๆนะคะ ถึงเราจะทำเก่งแค่ไหน มีฝีมือในการประกอบอาหารออกมาได้ดีเยี่ยม แต่สุดท้ายแล้วเจ้าของร้านคือคนคิดสูตร เป็นคนกำหนดราคา แล้วก็ได้กำไรไปมากที่สุด เราก็ได้แค่ค่าแรง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมูลค่าเพิ่มมันไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศเราเท่าที่ควร
ใช่เลยค่ะ
เห็นภาพชัดเลยครับ มาถึงสาขาที่ใหญ่ที่สุด แต่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง นั่นก็คือภาคบริการ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ประเทศไทยเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ และในแผนนี้ได้จัดกลุ่มศักยภาพของภาคบริการไว้อย่างน่าสนใจมาก เขาแบ่งเป็น สี่ กลุ่ม
ครับ
กลุ่มแรกคือกลุ่มศักยภาพสูง อันนี้ชัดเจนค่ะ คือท่องเที่ยวและโลจิสติกส์ กลุ่มที่ สอง กลุ่มที่ต้องเร่งเพิ่มมูลค่า คือบริการสุขภาพและธุรกิจข้อมูลข่าวสาร กลุ่มที่ สาม เป็นกลุ่มที่อิ่มตัวแล้ว อย่างเช่น ค้าส่วนค้าปลีกและการเงิน และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ยังอ่อนแอ ได้แก่อสังหาริมทรัพย์และการศึกษาค่ะ
เดี๋ยวสิครับ ทำไมการศึกษาถึงถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่ยังอ่อนแอ ทั้งๆที่น่าจะเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาทั้งหมดเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ เพราะเมื่อเทียบกับนานาชาติแล้ว คุณภาพและขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคการศึกษาเรายังไม่สูงพอที่จะดึงดูดนักศึกษาต่างชาติ หรือว่าสร้างนวัตกรรมที่โดดเด่นได้มากนัก
อืม
ซึ่งมันก็สะท้อนกลับไปที่ปัญหาโครงสร้างพื้นฐานด้านการศึกษาที่เราคุยกันตอนแรกนั่นแหละค่ะ และความท้าทายหลักของภาคบริการโดยรวมก็คือ ข้อจำกัดด้านกฎระเบียบของเราที่สูงกว่าคู่แข่ง แล้วก็ผลิตภาพแรงงานที่ยังต่ำอยู่
และมีอีกประเด็นสำคัญที่คาบเกี่ยวทุกสาขาที่พูดมาทั้งหมดเลย นั่นก็คือวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี
ค่ะ
ซึ่งเป็นธุรกิจถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของทั้งประเทศ แต่กลับสร้าง จี ดี พี ได้เพียง หนึ่ง ใน สาม เท่านั้น และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มีอัตราการรอดในช่วง สาม ปีแรกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองครับ
อะไรนะคะ เอส เอ็ม อี ไทยมีอัตรารอดในช่วง สาม ปีแรกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหรอคะ
ใช่ครับ
หมายความว่าถ้ามีคนเปิดธุรกิจใหม่ สิบ ราย ใน สาม ปีจะเหลือรอดแค่ สอง รายเท่านั้นเองเหรอคะ นี่มันน่าตกใจกว่าที่คิดไว้อีกนะเนี่ย
ใช่ครับ ตัวเลขเป็นแบบนั้นจริง ๆ ซึ่งมันน่าคิดมากนะครับ เพราะมันหมายความว่าธุรกิจเกือบทั้งหมดในประเทศที่เราเห็นทุกวัน ทั้งร้านค้า ร้านอาหาร โรงงานเล็ก ๆ ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดฝอยของเศรษฐกิจ กลับสร้างมูลค่าให้ประเทศได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นเยอะมาก นี่คือปัญหาที่กระทบปากท้องคนส่วนใหญ่โดยตรงเลย
เป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจที่ยังเปราะบางมากจริง ๆ ค่ะ เอส เอ็ม อี เผชิญปัญหาทั้งการเติบโตของรายได้ต่ำ ต้นทุนต่อหน่วยสูง แล้วก็อำนาจต่อรองน้อย ซึ่งก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่แผนนี้ต้องเข้ามาแก้ไข
เมื่อเราเห็นภาพปัญหากันขนาดนี้แล้ว งั้นเรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่า ในแผนฉบับนี้เขาวางทางแก้ไว้ยังไงบ้างครับ
ได้เลยค่ะ แผนนี้วางแนวทางไว้ ห้า ด้านเพื่อตอบโจทย์ความท้าทายต่างๆ ที่เราคุยกันมา แผนย่อยที่ หนึ่ง คือ แผนพัฒนา เอส เอ็ม อี
ครับ เป้าหมายหลักคือการเพิ่มสัดส่วนการส่งออกของ เอส เอ็ม อี ให้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการส่งออกรวม ภายในปี สองพันห้า 2570 ผ่านแนวทางที่จับต้องได้ เช่น การสร้างจุดจำหน่ายสินค้าในสนามบิน และแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็การพัฒนาศูนย์บริการแบบ one stop service เพื่ออำนวยความสะดวกครับ ฟังดูเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ แล้วแผนต่อไปล่ะครับ
แผนที่ สอง คือแผนพัฒนายกระดับการส่งออก ซึ่งตั้งเป้าหมายใหญ่มาก คือมูลค่าส่งออกภาพรวมต้องแตะ สิบ ล้านล้านบาทภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
สิบ ล้านล้านบาท
ใช่ค่ะ โดยจะใช้กลยุทธ์ที่น่าสนใจชื่อว่า City Focus คือเจาะตลาดเป็นรายเมืองหรือรายมณฑลในประเทศใหญ่อย่างจีนและสหรัฐ แทนที่จะมองเป็นภาพรวมทั้งประเทศ แล้วก็เน้นผลักดันสินค้ามูลค่าสูง
แต่เดี๋ยวนะครับ การเจาะเป็นรายเมืองนี่ฟังดูเหมือนต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลเลยนะครับ ทั้งข้อมูลทั้งคนทั้งงบประมาณ มันจะทำได้จริงในทางปฏิบัติหรอครับ หรือเป็นแค่ไอเดียสวยๆในกระดาษ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ ในแผนก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องท้าทาย แต่แนวคิดคือการใช้เทคโนโลยีและข้อมูลมาวิเคราะห์ตลาดให้แม่นยำขึ้น แล้วก็ทำงานร่วมกับภาคเอกชนอย่างใกล้ชิดมากขึ้น เพื่อเลือกเมืองที่มีศักยภาพจริง ๆ แทนการหว่านไปทั่วเหมือนในอดีต
อ๋อ
ซึ่งถ้าทำได้สำเร็จผลตอบแทนก็จะคุ้มค่ากว่ามากค่ะ
เข้าใจได้ครับ เหมือนเลือกสนามรบที่เรามีโอกาสชนะมากที่สุด แล้วภาคเกษตรล่ะครับ มีแผนเฉพาะไหม
เน้นปริมาณไปสู่คุณภาพและมูลค่าสูง ตั้งเป้าให้ จี ดี พี ภาคเกษตรโต สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ครับ
โดยจะส่งเสริมเกษตรแปรรูป สินค้า จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ อาหารแห่งอนาคต และที่สำคัญคือสร้างกลไกตลาดที่เป็นธรรมมากขึ้น เช่นระบบเกษตรพันธสัญญา เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ที่แน่นอนค่ะ
ดีเลยครับ เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอเลย ต่อไปก็เป็นภาคอุตสาหกรรมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แผนที่ สี่ คือแผนการค้าสินค้าอุตสาหกรรม แนวทางคือการยกระดับอุตสาหกรรมเดิม และส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่ โดยเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มในห่วงโซ่อุปทานเดิมที่ไทยแข็งแกร่งอยู่แล้ว เช่น ยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ ควบคู่ไปกับการเร่งเสริมทักษะแรงงานให้รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา ซึ่งก็คือความพยายามที่จะเปลี่ยนจากคนทำอาหาร ไปสู่คนคิดสูตรอย่างที่เราคุยกันนั่นแหละค่ะ
และสุดท้ายก็คือภาคบริการที่เป็นส่วนใหญ่ที่สุดของเศรษฐกิจเรา
ใช่ค่ะ แผนที่ ห้า คือแผนการค้าธุรกิจบริการ ซึ่งจะเน้นการสร้างรากฐานให้แข็งแกร่ง โดยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านคมนาคมและดิจิทัล และเอ่อลดข้อจำกัดทางการ
ลดข้อจำกัดนี่คือยังไงครับ
คือเขาตั้งเป้าลดคะแนนดัชนี เอส ที อาร์ ไอ ค่ะ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆ มันคือคะแนนความยุ่งยากในการทำธุรกิจบริการ ยิ่งคะแนนสูงก็แปลว่ากฎระเบียบเรายิ่งเยอะ นักลงทุนต่างชาติก็ยิ่งมองว่าเข้ามาทำธุรกิจยาก เป้าหมายคือต้องกดคะแนนนี้ลงให้ได้
อ๋อ ครับ
และที่สำคัญคือการพัฒนาคนเพื่อขับเคลื่อนบริการมูลค่าสูงให้ได้ค่ะ
พอฟังภาพรวมแล้วจะเห็นว่า แผนทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันเป็นระบบนิเวศเลยนะครับ ไม่สามารถแยกส่วนออกจากกันได้เลย
ใช่เลยค่ะ
การจะยกระดับการส่งออกได้ก็ต้องอาศัย เอส เอ็ม อี ที่แข็งแกร่ง แล้วก็อุตสาหกรรมที่ปรับตัวได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องการแรงงานที่มีทักษะและโครงสร้างพื้นฐานที่ดีมารองรับ พอฟังทั้งหมดนี้แล้ว สรุปแล้วมันสะท้อนภาพอะไรของประเทศไทยในตอนนี้ครับ
อืม มันสะท้อนว่าประเทศไทยกำลังยอมรับความจริงค่ะ ว่าโมเดลเศรษฐกิจแบบเดิมๆ ที่เคยพาเราเติบโตมาในอดีต อาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้
ครับ นี่คือความพยายามที่จะสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ขึ้นมา แต่แน่นอนครับว่าความท้าทายที่แท้จริงไม่ได้อยู่บนหน้ากระดาษ แต่อยู่ที่การนำแผนไปสู่การปฏิบัติจริง
ค่ะ ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เหมือนกับว่าเส้นด้ายที่ร้อยเรียงทุกแผนเข้าด้วยกัน คือเรื่องของคนกับเทคโนโลยี
ใช่ครับ
แต่การจะสร้างคนที่มีทักษะแห่งอนาคตได้ มันก็ต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นคือการศึกษา
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นคือประเด็นชวนคิดที่สำคัญที่สุดจากแผนฉบับนี้ ในแผนเน้นเรื่องการใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม และการพัฒนาทักษะแรงงานอย่างมาก แต่คำถามสำคัญที่ยังต้องการคำตอบที่ชัดเจนในทางปฏิบัติก็คือ เราจะสร้างความร่วมมือระหว่างภาคการศึกษา และภาคเอกชนในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนได้อย่างไร เพื่อที่จะสร้างแรงงานแห่งอนาคต ที่จะมาขับเคลื่อนแผนนี้ให้สำเร็จได้จริง
อืมคำตอบของคำถามนี้ก็เป็นได้ค่ะ